สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องประเทศสิงคโปร์ จัดทำโดยเด็กหญิงอภิชยาตาแก้วชั้นป .หก เลขที่ ยี่สิบ เด็กหญิงทิพวรรณซุ่นเส้งชั้นป .หก เลขที่ ยี่สิบเอ็ด
วิชาคอมพิวเตอร์และประวัติศาสตร์ เสนอ ครูเสาวคนธ์ ชนะรัตน์
ชื่อผู้นำประเทศสิงคโปร์ ชื่อลอเรน หว่อง
สาธารณรัฐของสิงคโปร์
ชื่อเมืองหลวงคือสิงคโปร์ ศาสนาหลักคือศาสนาพุทธ ประชากร หกล้านสามสิบเจ็ดล้านคน
สกุลเงินประเทศสิงคโปร์ สกุลเงินคือ ดอลลาร์สิงคโปร์
ดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ คือดอกกล้วยไม้แวนด้า ดอกกล้วยไม้แวนด้ามีสีม่วงสดสวยงาม และบานสะพรั่งตลอดทั้งปี ดอกกล้วยไม้ชนิดนี้ถูกประกาศให้เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด
อาหารประจำชาติสิงคโปร์ หนึ่ง ลักซา สอง คายาโทสต์ ความหมายของธงชาติ สีแดง หมายถึงมิตรภาพและความเสมอภาคสากล และสีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์และคุณธรรมที่ยั่งยืน พระจันทร์เสี้ยว หมายถึงชาติที่รุ่งเรือง ดาวห้าดวง หมายถึงอุดมคติของชาติ ได้แก่ ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม
รูปแบบการเมืองการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้งเป็นประมุขแห่งรัฐ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลและหัวหน้าฝ่ายบริหาร
ประเทศสิงคโปร์ติดกับประเทศใดบ้าง ติดกับประเทศมาเลเซียทางตอนเหนือ และมีอาณาเขตทางทะเลติดกับประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรมลายู
ที่ตั้งของประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์ตั้งอยู่ปลายสุดของคาบสมุทรมาเลย์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะเป็นเกาะ มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียทางทิศเหนือ และประเทศอินโดนีเซียทางทิศใต้และตะวันออก ประเทศสิงคโปร์มีพื้นที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ตารางกิโล